โครงการออมสินยุวพัฒน์รักษ์ถิ่น ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาและส่งเสริมรัฐวิสาหกิจชุมชน เพื่อทำให้ชุมชนมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่จำเป็นสู่รัฐวิสาหกิจชุมชนต่อไป
ค่ะ เบื้องต้นมีการรีโนเวทหน้าร้าน ก่อนหน้านี้หน้าร้านไม่ค่อยโดดเด่น เป็นพื้นปูนธรรมดาไม่ค่อยสะดุดตา หากเดินทางเข้ามาในหมู่บ้านไวท์เฮาส์อาจจะเลยหน้าร้านได้ ทางโครงการจึงเข้ามาปรับปรุงหน้าร้าน โดยมีการปรับทำพื้น ยกระดับ ปูกระเบื้อง และมีการปรับเปลี่ยนกระจก และบานประตูเป็นอลูมิเนียม เพิ่มความสวยงามทันสมัย และเพิ่มความน่าสนใจให้กับหน้าร้าน และยังเพิ่มป้ายหน้าร้านเป็นป้ายไฟวิวบอร์ด ที่ยังออกแบบให้มีความทันสมัย และเวลากลางคืนก็ยังโดดเด่นด้วยไฟป้ายวิวบอร์ด หากเดินทางเข้ามาก็จะเห็นร้านชัดเจน สะดุดตามากยิ่งขึ้นค่ะ
เรื่องการขายของออนไลน์ของรัฐวิสาหกิจชุมชนรองเท้าหนัง ก่อนหน้านี้นะคะ มีเพจที่สร้างไว้หลายปีแล้ว แต่ยังไม่ได้มีการพัฒนาต่อ และคุณลุงเจ้าของร้านนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะโพสต์ขายสินค้าเองได้ หรือว่าสามารถที่จะเข้าไปตอบแชทลูกค้าได้นะคะ จึงทำให้การขายของออนไลน์ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ทางโครงการออมสินยุวพัฒน์รักษ์ถิ่น และมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จึงได้เข้ามาพัฒนาในการสอนการขายออนไลน์ให้กับคุณลุงนะคะ โดยการขายผ่าน Facebook Top Page ที่มีอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ที่ยังไม่ได้รับการพัฒนามาปรับแต่งโลโก้ ปรับรูปแบบในการโพสต์ขายสินค้า และได้สอนให้คุณลุงนะคะ สามารถโพสต์ขายสินค้าได้ด้วยตนเองนะคะ แล้วก็ตอบแชทขายของได้ด้วยตนเองนะคะ เป็นการเปิดตลาดรองเท้าให้คุณลุงได้มีกลุ่มลูกค้าที่มากขึ้นนะคะ ในสื่อสังคมออนไลน์ เป็นการเพิ่มยอดขายให้กับคุณลุง แล้วก็ของร้านนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ได้สอนนอกเหนือจากที่ได้ตกลงกันไว้นะคะ ก็จะเป็นการสอนเรื่อง Marketplace ใน Facebook นะคะ เพราะว่า Marketplace ใน Facebook เนี่ยก็คือเป็นที่จะเพิ่มยอดขายได้โดยการนำสินค้าที่เรามีเนี่ยค่ะ ไปโพสต์รูปแล้วก็ใส่ราคาไว้ แล้วเขาก็จะติดต่อกลับมา ซึ่งก็ได้สอนคุณลุงไว้ แล้วคุณลุงก็ได้ลองทำตาม แล้วก็เข้าใจ แล้วคุณลุงก็จะนำไปปฏิบัติต่อไปค่ะ
ครับขอขอบคุณโครงการ ธนาคารออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นร่วมกับ มหาจุฬา นะครับที่ได้เข้ามาส่งเสริมกลุ่มอาชีพและ แบรนด์ของท็อปเพจ รองเท้าหนังนะฮะ คือท่านเข้ามาในส่งเสริมในส่วนนี้นะครับนะครับที่ได้ปรับปรุงหน้าร้านที่มีป้ายนะฮะมีป้ายที่บอกแบรนด์เด่นชัดว่าท็อปเพจในการโฆษณาให้สื่อทุกคน ได้เข้าใจว่าเป็นสถานที่ผลิตรองเท้าหนังนะครับ แล้วในเรื่องการตลาดเนี่ยนะฮะทางธนาคารออมสินและ ร่วมกับมหาจุฬาก็ได้นะฮะส่งเสริมทางด้านการตลาดตัวนี้เป็นสิ่งที่ดีมากนะฮะการขายออนไลน์และ Facebook นะฮะเปิดตลาดให้กว้างขวางขึ้นนะฮะแต่ก่อนเนี่ยในกลุ่มนี้นะฮะในกลุ่มนี้และตัวผมเองก็ไม่เก่งทางเรื่องนี้และก็ไม่เข้าใจในเรื่องนี้แต่ถ้าถ้าปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ผมได้ร่ำเรียนวันนี้อย่างที่ได้ศึกษาในวันนี้ โอกาสนะฮะแต่วันนี้ก็ยังไม่เก่งแต่ผมก็จะพยายามนะในส่วนนี้ก็ต้องการที่จะทำให้มันดีขึ้นแต่ถ้าทำได้ในส่วนนี้โอกาสที่เราจะสู่ตลาดนะฮะให้กว้างขวางขึ้น แล้วลูกค้าทุกท่านสามารถโต้ตอบเข้ามาแล้วก็สามารถที่เราจะขายได้เลยในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับผมนะครับ พัฒนาโลโก้นะฮะก็ในส่วนนี้ก็สมัยก่อนที่ทางร้านก็มีโลโก้แต่ว่ามันนานมาแล้วเก่าแล้วนะครับก็ได้เข้ามาปรับปรุงในส่วนนี้นะฮะจากแต่ก่อนก็เป็นเหมือนธรรมดาไปแต่ปัจจุบันก็มาปรับปรุงให้ดีขึ้นครับผมก็มองเห็นเด่นครับและสวยงามครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ